แตงโม อันนี้คือเป็นแตงโม
ดูลุงเฮ็ดหยังดูมึงจ้ะ
อุ้ย
ฮะ
กรอบ
มันกรอบ
ลั่นตุ๊บเลย
ดันมือ
ระเบิดแตงโมนู่นน่ะ แตงโมระเบิดโอ้ยอ้อมหน่วยแล้วบาดนี้ ไม่ได้ดีหรอก แง่
บอกเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะกี้
เออนั่นเจ็บบ่บัดนี้
เอ้าแตงโม
แตงโมไอติม
สวัสดีครับวันเมื่อกี้ทำอะไรขอโทษยัง
ขี้
จุ๊บก่อนจุ๊บลุงเล็กก่อน
ฮะ คุย เอาไป แตงโม
เอากินกินโชว์กินโชว์กล้องดิ
แตกซะ กินดิอร่อยไหม
กินโชว์กล้องอร่อยมาก
เออ
กิน กลัวมึง
มันคือแตกแล้วนี่ ไม่ได้กินดีดอก
อร่อยไหมบอกกล้องสิอร่อยไหม อร่อยมาก
เอาไว้ให้
เอา
ให้มาอันนึง
กินดีๆกี้
เห็นไหมให้ตังค์
ให้ตังอันนึง ให้ตังอันนึง
กัดกินดีๆมันเปื้อน
หวานไป
หวานมั้ย ไม่เป็นอันแตงโมตกซ้ายบ่
แตก หวานหวานพี่น้อง
มาเตี้ย
หวานทีหลี
หวานเจี๊ยบ
มาเตี้ยมือมือมันที่ตุ๊บเลย
เขาขายยี่สี่สิบบาทข่อยซื้อได้ยี่สิบ
ร้านเลยร้านไม่ไง
เออ
เออถ้าเป็นขนาดว่าแตงสิบหาไปนั่งขายสิบบาท
หวานหวานพี่น้องอือ
กรอบ
ตัวแดงจึงคืง
อันนี้กูบ่อยากกิน